รถเรานะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้ววิ่งไป เดี๋ยวพวงมาลัยก็ตรงบ้าง เดี๋ยวพวงมาลัยก็เอียงซ้ายบ้าง เดี๋ยวพวงมาลัยก็เอียงขวาบ้าง ส่วนมากก็มาจาก ลูกยางประกับแหลกนะ ลูกยางประกับแหลกนะครับเหมือนในลูกยาง ประกับกันโคลงเนี่ยครับ อันนี้ลูกยางประกับกันโคลงนะครับ แต่ลูกยางประกับแหลก มันหลวมนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันก็ขยับนะครับ มันยึดแกนแหลกไม่แน่นครับ บางทีขยับมิลต้องมิลมันก็ทำให้พวงมาลัยเพี้ยนได้นะครับ แต่ถ้ายางประกับแหลกแน่นก็จะมี บูทนะครับ บูทปีกนก บูทปีกนก อันนี้ก็เห็นเลยนะครับ แต่ถ้าไม่เห็นเราก็งัดเอานะครับ งัดเอาไอ้นี่เราไขควงงัดนะครับ งัดแล้วปรากฏว่ามันขยับ คือมันต้องฟิตนะครับ ถ้ามันขยับก็แสดงว่า มันหลวมนะครับ อันนี้ค่อนข้างหลวมเยอะนะ อันนี้ขนาดแรงคนนะครับ ถ้าแรงรถมันก็จะยิ่งกว่านี้ ขยับตรงนู้นนะครับ แต่ตรงนี้จานเบรกสั้นเลยนะครับ ก็ แต่ถ้างัดฟิตแล้วก็ไม่ต้องครับ แต่นี่งัดแล้วมันแกว่งนะ งัดแล้วมันสะบัดนะ สะบัดมาถึงจานดิสเลยนะครับ คอม้าขยับเลย หลวมมาก หลวมจัด ถ้าสองตัวนี้ฟิตก็จะเป็นที่ ลูกหมากล่างครับ ลูกหมากล่างก็มีส่วนนะครับ แต่คันนี้นี่เห็นนะครับว่า บูชปีกนกแตกนะก็บูชปีกนก ตัวหลังแตกแล้วบูชปีกนกตัวหน้าก็ หลวมนะครับ หลวม ถ้าเราใช้มือขยับที่ล้อ เอาเหล็กขยับงัดที่ล้อก็ไม่รู้นะครับ เราต้องเอาไขควงงัดตรงนั้นเลยครับ ซึ่งจะรู้นะครับ มันจะดูยากครับ รถหลายคันก็เนี่ยครับอาการที่พวงมาลัยไม่ตรงนะ เดี๋ยวพวงมาลัยเอียงซ้ายเอียงขวามั่งนะ ก็จะมีผลต่อสูตรล้อนะ สูตรล้อก็จะเพี้ยนนะครับ ก็จะกินยางด้วยนะครับ